รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวงล้อเสี่ยงทายค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำ
กับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการทำรายการวงล้อเสี่ยงทายเ
ค่ะ
ค่ะ
ป็นรายการสำหรับคนชอบเสี่ยงโชค
ค่ะ
นะรอบที่แล้ววงล้อเสี่ยงทายเราก็เข้าเต็มๆเลยนะ
ค่ะอาจารย์
สามศูนย์ศูนย์สามเนี่ยโอ้โหถูกกันตรึมนะจำได้ไหมเลขตรงอาจารย์อ่ะสามศูนย์ห้า
ค่ะ
สามศูนย์
อาจารย์ดู
จำได้แถว
ห้า
ไว้ว่า
แรกเลยค่ะอาจารย์
เออศูนย์ห้ามันออกแล้วอาจารย์ก็เลยเอาศูนย์สามซะเลย
ค่ะ
นะเต็มเต็มเลยมันก็แปลกนะเข้าทุกงวดเลยนะรายการเรานี้
อืม ค่ะ
นะสงสัยมี
บางคนบอกว่าอาจารย์ขอ
ครูบาอาจารย์ช่วย
ขอแบบว่าสามตัวหน้าสามตัวหลังได้ไหมโอ้โหถ้าของ
ก็จับสะดวกตามสะดวก
จับได้เลยแต่จริงๆมันก็มีอยู่มันสลับกันระหว่างสามเก้าแปดสามห้าแปดอะไรเงี้ยเก้าห้าแปดอะไรเงี้ยนะ
เออมันมีไงแล้วท่านก็จัดไปจัดไปนะ
ค่ะ
ฉะนั้นคนที่บอกว่าดูวิเคราะห์ดวงดาวแล้วแล้วไม่รู้จะซื้อเลขอะไรก็มาดูต่อที่วงล้อเสี่ยงทายนะวงล้อเสี่ยงทายมันก็จะเสี่ยงทายเลขออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วท่านก็ไปซื้อได้เลย
ค่ะ
เนี่ยตามเนี้ยอาจารย์ก็เหมือนกันไม่รู้จะซื้ออะไรไปยืนอยู่หน้าแผงก็เปิดรายการตัวเองนี่แหละนะเปิดวงล้อเสี่ยงทายแล้วก็หยิบเลยอย่างนี้นะฉะนั้นคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับท่านต้องดูสามรายการเลยนะหนึ่งคือวิเคราะห์ดวงดาวนะท่านเข้ามาที่ช่อง YouTube กด playlist แล้วก็เลือกที่หมวดโชคลาภนะอะไรที่เขียนว่าวิเคราะห์ดวงดาวถ้าเขาดูดูให้จบเลยเพราะวิเคราะห์ดวงดาวเนี่ยจะบอกเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนา
ค่ะ
บอกเลขนำทาง
ค่ะ
บอกเลขสรุปนะเสร็จแล้วนะก็มาดูรายการนี้ที่ท่านกำลังชมอยู่เรียกว่าวงล้อเสี่ยงทายเราจะเลือกเลขที่พิธีกรทั้งหมดชอบ
ค่ะ
นะอย่างอาจารย์ชอบเลขอะไรพี่หน่อยชอบเลขอะไรต้าชอบเลขอะไรเสร็จแล้วก็มาหมุนวงล้อนะเรามีโปรแกรมหมุน
อืม ค่ะ
นะหมุนวงล้อเสร็จปุ๊บออกมาเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นเสี่ยงทายเลย
ค่ะ
นะอธิษฐานด้วยกันเสร็จแล้วก็ไปดูรายการที่สามครับโชคใหญ่เงินทับตัวถ้ามีลัคนาท่านในรายการนี้นะท่านก็จัดเต็มได้เลย
อืม
นะ
อันนี้ TikTok คนชอบเยอะมาก ช่วงใหญ่ดวงดีเกรดเอ
คนดู ดู ห้าแสนวิวเลยนะโอ้โห
ค่ะ YouTube ไม่ขึ้นเหมือน TikTok นะ
เออ พูดเรื่องธรรมะนี่ดูประมาณหลักหลักสิบ พูดเรื่องหวยนี่ดูห้าแสนโอ้โห
ถล่มทลายค่ะ
กับเรื่องแบบโชคอะไรอย่างนี้ตัวเลข
เออต้านี่แจ้งเกิดเป็นดาราเลยคนรู้จักเออพี่ต้าพี่ต้ากันนี้เดินตลาดมีคนมาทักเลย
ใบหวย
<laughs> ว่างวดนี้ซื้อเลขอะไรพี่ต้า
ขอหวยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> พี่ต้าซื้อเลขอะไรงวดนี้
ค่ะ
ไหนแอบบอกสิงวดนี้ซื้อเลขอะไร
ยังไม่รู้ค่ะอาจารย์
ยังไม่รู้
นี่ไงเขาให้หนึ่งมาแล้ว
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเวลาก่อนค่ะ
เดี๋ยวเขย่าออกมาเออให้
นี่ไง
เดี๋ยวขอเวลา
หนึ่งมาแล้วอ้าว มา
ค่ะ
เลขที่ชอบ อาจารย์ชอบเลขแปด
ที่มาค่ะอาจารย์แปด
ที่มาเหรอที่มาก็คือ อาจารย์ไป ไปวันที่ไป ซื้อตู้พระไตรปิฎก
ค่ะ
อืม
แล้ว บินใบเสร็จ
เป็นมีเลขแปด
มันมีเลขบางเลขซึ่งอาจารย์รู้สึก
อืม
อืม
ชอบมาก
ค่ะ
ก็เลยหยิบเลขที่ไปซื้อพระไตรปิฎกที่จะไปถวายนี่แหละ หยิบเลขนั้นมาใช้
อื
อื
ม
ม
นี่มีที่มามีที่มา
อ่าเพราะว่าเลขในดวงใจต้องมีที่มานะ
เออ มี
ค่ะ
คะ
ที่มาเออ
ของพี่หน่อยเลขสี่
เลขสี่
ชอบเลขสี่ เพราะว่า
เอาที่มาเป็นอะไร
เดือนหน้าเป็นเมษา
โอ้ย
<laughs>
เกี่ยวอะไรเนี่ย
เดือนสี่ไงคะอาจารย์
อ้าว
อ๋อเดือนไทยเขาเป็นเดือนห้า
อาจารย์
อ้าวเหรอคะ
เดือนมันเป็นปีใหม่
เออ
เป็นเมษา แล้ววันสงกรานต์ด้วย
เออ เดือนไทยเขาเป็นเดือนห้า
เออ
อ๋อถ้าเป็นเดือนห้าเหรอคะอาจารย์อืมค่ะ
เออเออถ้าเดือนเดือนไทยนะ
เพราะว่าปกติเนี่ย มันจะออกช่วงเมษามากกว่าตัวเลข
เหรอ
เออ
เอออ้าว
ก็เลยชอบเลขสี่
ต้าทำไมต้าชอบเลขอะไรอ้าว
อืม หนูชอบเลขหนึ่งค่ะอาจารย์
ทำไมชอบเลขหนึ่ง
คือจริงๆแล้วหนูมีเลขที่ตามมา หลายสักพักแล้วค่ะอาจารย์แล้วมันมีหนึ่ง หนึ่งอยู่คือแบบมันไม่ออกเนี่ยตามมานานแล้วค่ะตัวนี้
ตามมาสักพัก
นี่ไง
ตามมาสักพัก
หนึ่งสี่
สงกรานต์ไงหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนี่ต้องจัดไปนะอย่าให้หลุด
แต่หนูตามแต่หนูตามเลขนี้มาค่ะ
เออ
หนูตามเลขนี้มานะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกอย่าให้หลุด
ศูนย์ตัดไปแล้วกันนะ รอบนี้
ศูนย์ไม่เอาแล้ว
จะมาเซอร์ไพรส์อีกไหมอาจารย์ศูนย์
หลายรอบแล้วศูนย์เนี่ย มาติดสามรอบแล้วดิ
ศูนย์ตัดไป
ใช่ค่ะศูนย์มัน
เอ อ
ถ้า ถ้าใครลอตเตอรี่รีบขายรีบๆดึงก่อนเลยนะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
เออ
ค่ะ
ไม่งั้นไม่เหลือ
แต่อาจารย์จะดึงสิบหกสิบเจ็ด
สิบหก สิบเจ็ด
อืม
เพิ่มหนึ่งแต้ม
<laughs> นี่เราบอกกันเลยเหรอเนี่ย หมอนวันที่เราจะดึงวันที่อ่ามา เข้าโปรแกรมเลย
ค่ะ เดี๋ยวโปรแกรมก็จะเป็น เลขจากวิเคราะห์นะคะ ก็คือที่ใครดูรายการของวิเคราะห์ดวงดาวก็จะเจอเลขทั้งหมดหกตัว
อ่า เออ
เราก็จะใส่โปรแกรมอยู่ตรงนี้
ทำไมเป็นหกตัวก็คือข้างบนสามข้างล่างสอง
ใช่
นะและกันหนึ่งอ้าวเดี๋ยวเรามากดโปรแกรมกันเลย
ค่ะ
นะ
จะเป็นเลขจากวิเคราะห์ดวงดาวที่เราเลือกมาแล้วทั้งหมดหกตัวนะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะสุ่มคนแรกนะคะ
อ่า รอบแรกนะวิเคราะห์ดวงดาวนะตั้งจิตกันดีๆอธิษฐานจิตเลยขอให้ถูกขอให้ออกมามีโชคมีลาภ
ค่ะ
นะ อ้าวเริ่ม ตึ๊บ ติ๊กตอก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 ลุ้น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 
ลุ้นนะคะก็จะออกมาแต่ละเลข
เลขห้าโอ้โห
อ่า
อ่า
ยังอยู่ในสงกรานต์อยู่แปดห้า
ถูกใจแล้วเนี่ย
สิบสามสิบสี่สิบห้า
ยังถูกใจอยู่นะเนี่ย
งวดที่แล้วนะแปดหกเจ็ดศูนย์
ค่ะ
เออ
สาม
อ้าวพี่หน่อย
นะ ต่อไปนะคะ
โอ้ยังถูกใจอยู่ยังถูกใจอยู่เอาตั้งจิตกันดี
คือพี่หน่อยอยากได้เลขที่มันเกี่ยวกับ
ๆมีอยากได้ด้วยเหรอ
มี
นี่เราเสี่ยงทายไม่ใช่เหรอ มาอยากได้อะไรเนี่ย
อยากได้เลขที่ อ่ะคิดไว้นะ
อ้าวกด ติ๊กตอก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 ติ๊กโอ้โห เกือบเกือบเอาเลขเจ็ดโอ้โห
อ่ะ อยากจริงๆชอบเลขหก
มีการอยากได้เนี่ย
มีการอยากได้แต่ไม่ได้
อยากได้เลขหกแต่ออกเจ็ดเออเอาตา
พลาด พลาดไปนิดนึงค่ะ
เออเอาตั้งจิตก่อน เริ่มแล้วบอกด้วย เริ่มโอ้โห
ต้องบอกเลยค่ะ
เอาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแอบดูของคน
ต้องตั้งสมาต้องมีสมาธินะ
อ่าได้ค่ะอาจารย์
อื่นติ๊กตอกติ๊กตอก เลขสามโอ้โห
สามค่ะ
โอ้ยก็ยังได้นะสิบ
ก็
ได้อยู่
สาม
อ๋อสิบ
สิบสามไง
นะคะ
อ๋อสงกรานต์ใช่ไหมคะสิบสาม
มหาสงกรานต์ปีนี้ก็สิบสี่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็เริ่มสิบสามสิบสี่สิบห้า
หนึ่งสามจริงๆเขาต้องนับอันไหนอาจารย์
อืม
หืม
เขานับอันไหน
ก็นับหมดอ่ะ
สิบสามสิบสี่สิบห้า
มหาสงกรานต์ก็วันที่สิบสี่
จริงๆก็คือวันจริงๆของสงกรานต์คือวันที่สิบสี่
อืม
ค่ะ
อ๋อ
อ่าสิบสี่
อ่ะต่อไปแล้วก็จะหมุนเป็นศูนย์ถึงเก้านะคะ
ศูนย์ถึงเก้าเอาเซตเซตศูนย์ถึงเก้าก่อน
อืม
<laughs> ตาไปกดโปรแกรมกดผิดอีกแล้ว
หนูกด เดี๋ยวนะ
ตรวจสุขภาพดวงประจำปี สองห้าหกห้า check up แบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุ สุภเคราะห์ส่งกำลัง ตัดกำลังดาวบาปเคราะห์เสริมชะตาตลอดทั้งปี จองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ศูนย์ถึงเก้านะคะ
อ้าว
ค่ะ
อ้าวเริ่มอย่ากดสองครั้งดิกดใหม่กดใหม่กดสองครั้ง อ่าโอเค ติ๊กตอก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 
ได้แล้วค่ะ
เลขหกโอ้โห
อืมหก
สี่เจ็ดหกนะคะ
อุ้ยดีนะเนี่ย
สวยแอบสวย
สี่เจ็ดหก
งานดีนะเนี่ยนี่งานดีนะเนี่ยสี่เจ็ดหกนี่ไม่ธรรมดาเลย
อ่ะ อาจารย์ต่อค่ะ
เอามาของอาจารย์บ้างนะ แหมงานดี
อาจารย์ได้แปดห้านะคะลุ้นอีกตัวหนึ่ง
แปดห้าแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ลุ้นอีกตัว
เอาตั้งจิตกันดีๆ
น้องต้าได้หนึ่งสามมาลุ้นอีกตัวนะคะ
ติ๊กตอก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 เลข สี่โอ้โห
อะ
อืมเอ๊ะแอบซ้ำนะคะเลขสี่มี
โอ้โห
อ้าว
เฮ้ย เด็ด
หมุนใหม่ดีไหม
อ้าวทำไมอ่ะ <laughs> นี่ไม่ไม่ตรงใจ
ไม่ตรงใจอยากอยากเปลี่ยน
เลขไม่ตรงใจ เอ้ย
แปดห้าสี่ค่ะของอาจารย์นะคะ
สุดยอดมากเลยเลขนี้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
จัดเลยนะแต่ละคนนะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะอืม
ตรงกับที่อาจารย์บอกไว้นั่นน่ะ
อย่าพูดสิ
อ้าวเหรอ
เออ
ลอตเตอรี่นี่หลายใบทุกงวดนะคะอาจารย์
เออ ค่ะอาจจะไปของน้องต้าค่ะ
เออเอาตา อ้าวติ๊กตอกติ๊กตอก
อืม จะตรงในใจไหม
ติ๊กตอกติ๊กตอกนี่มีเอาแต่ตรงใจอย่างเดียว
ได้แล้วค่ะ
เลขสองโอ้โห
เลขสองนะคะ เป็นหนึ่งหนึ่งสามสอง
มีแต่เลขนึกเอาอยากให้ตรงใจขอหมุนอีกรอบ
อ่ะทีนี้ก็สรุปเลขนะคะ เป็นแนวนอนก่อน
อ้าว แนวนอน
ของอาจารย์นะคะแปดห้าสี่
อันนี้
ของพี่หน่อยนะคะ
เด็ดเด็ด
สี่เจ็ดหก
โอ้โหอันนี้ก็เด็ด
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็ของน้องต้านะคะหนึ่งสามสอง
โอ้นี่ก็เด็ดนะหนึ่งสองสามหนึ่งสามสองโอ้โ
หนึ่งสองสามหนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสองเคยมันออกไหมหกเจ็ดแปด
ห เอออย่างนี้แหละอย่าง
มันเคยออกมัน
แปดหกเจ็ด
นี้แหละเออ
เคยออกประมาณนี้นะคะพี่หน่อยเรียงเรียง
อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งสามสองหนึ่ง
เออ
ค่ะ
สองสามก็ได้นะ
อืม
แล้วก็แนวตั้งนะคะ
อ้าว
แนวตั้ง แปดสี่หนึ่ง
โอ้
ห้าเจ็ดสาม
ค่ะ
สี่หกสอง
โอ้โห
สี่หกสองเนี่ยเป็นทะเบียนรถของอาจารย์นะคะไม่เคยพลาดเลยสักครั้งหนึ่ง
เออ เออเด็ดเลยเนี่ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เด็ดเลยนะคะ
อ๋อหนูก็สองสี่เก้าอาจารย์หกเป็นเก้าได้ใช่ไหมคะ
เออ
ทะเบียน
ได้
จัดเลยอ๋อนี่
รถของต้าก็
สองสี่เก้าโ
ใช่ค่ะหก
ค่ะ
อ้ยเจ๋งอ่ะ
เป็นเก้าปรับหมุนได้ใช่ไหมคะ
ก็หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อ่าจัดไปจัดไปทุ่มเลยรอบนี้
เขาเรียกว่าสามารถใส่แทนกันได้นะคะ
นะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถแต่ตัดปีไงเราสะเดาะเคราะห์ตัดปีแล้วก็รับโชคลาภ
ค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนชีวิตนะเอออ่าเรียบร้อย
บางคนเอ๊ะดวงไม่ค่อยดีเลยอย่างนี้แก้วิธีเราตอนนี้นะคะ เราจะมีทำบุญใหญ่ด้วย
เออ
อืม
โหลืมเลยโอ้ถ้าไป
ถวายพระไตรปิฎก
ค่ะ
คืออาจารย์จะไปถวายพระไตรปิฎกนะครับเรียกว่าเป็นโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะ
นะ ค่ะ ค่ะ
จะถวายพระไตรปิฎกกันวันที่สามเมษายนสองห้าหกห้า
ค่ะ
อืม
ที่อยุธยานะครับวัดทองบ่อ
ค่ะ
ค่ะ
และในโปรแกรมวันนั้นนะโครงการร่วมบุญทำดีวันนี้นะหนึ่งเราจะมีการปล่อยปลา
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ไถ่ชีวิตก่อนเลย
อือหือ
เสร็จแล้วมีปลูกต้นโพสามต้น
ค่ะ
เดี๋ยวต้องปล่อยปลาบอกก่อนนะคะ
นี่
เราจะไปปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ
เออ อืม
อันนี้คือช่วยชีวิต
ช่วยชีวิตจริงๆเลยหน้า
เลยนะคะ
ค่ะ
เขียงเลย
ค่ะ
เหมามาเลย
เหมามาเลยนะคะ
ใครต้องการจะร่วมปล่อยใครจะต้องการร่วมบุญอะไร
ค่ะ
เดี๋ยวติดต่อกันได้
แจ้งมาที่ ไลน์ แอด Open Down
อืม
ที่ไลน์ แอด Open Down หรือโทร
ได้เลย
ค่ะ
เข้ามาก็ได้ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะ
ค่ะ
อันนี้นะโปรแกรมเป็นอย่างนี้นะหนึ่งเราจะไถ่ชีวิตแต่เช้าเลย
ค่ะ
ค่ะ
สองคือปลูกต้นโพสามต้น
ต้นโพมีแล้วนะคะ ก็ที่อาจารย์ได้มานะคะได้มา
อ่าต้นโพของอาจารย์นี่แหละมหัศจรรย์เหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยอาจารย์ได้ไปที่วัดแล้วก็ได้สื่อสารอะไรบางอย่างก็เลยรู้แล้วว่าอาจารย์จะต้องนำต้นโพมาปลูกที่นี่
อื
ค่ะ
ม
ทุกท่านก็จะได้ไปปลูกต้นโพร่วมกัน
ค่ะ
อืม
เป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาความสิริมงคลแล้วเจริญงอกงามในชีวิตโอ้โหเนี่ยใครที่พลาดทริปพญานาคนะใครพลาดทริปนี้ก็ตามสะดวก
อันนี้ไม่ได้นะทริปนี้นะ
ตามสะดวกเลยใครพลาดอีก
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตามตัวใครตัวมันแล้ว
ค่ะ
นะ เออไปปลูกต้นโพสามต้น
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเราจะ ไปถวายพระไตรปิฎก
ค่ะ
อ่าถวายเพลงด้วยนะคะ
ถวายพระพุทธรูปนะมี
ค่ะ
อืม
สมเด็จองค์ปฐมจากคณะของลูก
ค่ะ
พี่เต๋า
ศิษย์พี่เต๋า
อืมค่ะ
แล้วก็ถวายพระพุทธรูปจากอาจารย์
ค่ะ
อ่า
นะแล้วก็ถวายรูปหลวงปู่ถวายหนังสือนู่นนี่นั่น
ค่ะ
แล้วก็ถวายเพลง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีเทศมหาชาติด้วยคือคือท่านเจ้าวาดนะท่านจะเทศด้วยเพราะว่าวันนั้นจะมีการปลดปล่อยดวงวิญญาณเดี๋ยวรายละเอียดจะบอก
อืม ค่ะ ค่ะ
จะบอกว่าที่เนี่
อือฮึ
อ่า
ยไม่เหมือนที่อื่น
อ่านี่นะ
อันเนี้ยเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนแต่เราไปมาแล้ว
อ่าอุบไว้ก่อน
ค่ะ
นะ
บอกไว้ก่อนคือ
อืม ค่ะ
คือเดี๋ยวก่อนจะไปจะจะให้เชิญดวงวิญญาณเชิญเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองไปไปพร้อมกันเดี๋ยวไปปลดปล่อยพร้อมกันเพราะ
ค่ะ
อานิสงส์ใหญ่มาก
เขาบอกว่า
ค่ะ
นะอานิสงส์ใหญ่มาก
อ่า การปลดปล่อยวิญญาณเนี่ยมันเป็นการทำบุญที่ไม่ต้องเสียตังค์
เออ
ค่ะ
เออเนี่ยแหละค่ะ
เออเนี่ยสัมภเวสีอะไรที่มันเกาะอยู่เราอยู่เจ้ากรรมนายเวรที่เกาะอยู่ไปรับผลบุญอานิสงส์แห่งบุญที่เราถวายพระพุทธรูปถวายพระไตรปิฎกนะแล้วก็มีกัณฑ์เทศมหาชาติด้วยคือ
ใช่นะคะ ค่ะ
ค่ะ
อานิสงส์โหใหญ่มากเทวดาชอบมาก
เราไปฟังมาแล้วอ่ะขนลุกจริงๆนะ
เทวดาชอบมากนะ อ่า
อืมค่ะ
อืม
โอ้ดีนะอาจารย์ลืมเลยเนี่ยลืมพูดนะคราวนี้มาดูวิธีซื้อแต่ละลัคนาเลยของวันที่หนึ่งเมษายนนะลัคนาสถิตเมษนะเมษเนี่ยนะต้องไปซื้อกับคนแก่คนเจ็บคนป่วยจะดีมาก
ค่ะ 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 หมายถึงว่า
หรือคนพิการหรืออะไรอย่างนี้ได้หมด
ปะ อ่าบางคนคนแก่ขายลอตเตอรี่
อืมค่ะ
เออ
คนเจ็บแล้วเขาจะขายยังไงดีอาจารย์หรือว่าเขาเจ็บขาเจ็บแขน
เอ้า เออไม่เคยเห็นเหรอเออ
พิการได้ใช่ไหมอาจารย์อืม
อย่างนั้นน่ะ
เขาแบบป่วยอะไรเงี้ยแล้วมาขายลอตเตอรี่ประมาณนี้นะ
เออ เห็นคนใส่เฝือกที่แขนได้วิ่งเข้าไปหาเลย
อืม
<laughs> อย่างนี้ไงอะไรประมาณอย่างนี้
เดี๋ยวคนงงว่านอนอยู่โรงพยาบาลจะขายลอตเตอรี่ยังไง
เขากลัวหรือเปล่าอาจารย์
อ้าวมันเป็นสูตรเออมันเป็นสูตรเนี่ยนะอ้าวแล้วก็ซื้อเพศชายนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเลือกเพศชายแล้วก็เดินทางไปนะอย่างน้อยสามสิบกิโลสี่สิบกิโลก็ได้โอเคนะครับนี่ก็ไปซื้อกัน
ค่ะ
นะ
อืม
อ่าต่อไปพฤษภพฤษภเนี่ยนะให้โอ้เดินทางไปที่ไกลๆเหมือนกันเลยนะ
อืมค่ะ
ไปที่เดียวกันเลยจบ
ไปเที่ยวเออไปที่เดียวกันเลย
นะ
อย่างน้อยสามสิบโลห้าสิบโล
ค่ะ
เสร็จแล้วนำเลขบ้านเลขรถตัวเองมาผสมกับเลขรายการ
เวลาเราพารถหรือว่านั่งรถใครก็ตามอะไป
อืม
เออก็ใช้ได้ใช้ได้
ทำบุญนะ ส่วนมากไม่พลาดเลย
เออเลข
ค่ะ
อืม
ที่พาเราไปนี่แหละนะ
ใช่
และให้ซื้อกับคนอายุน้อยชายหญิงก็ได้
อืมค่ะ
นะอายุน้อยกว่านะอืมต้องถามอายุเขาด้วยนะไม่งั้นเผื่อเขาหน้าเด็ก
อายุเท่าไหร่คะอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออนะฮะเขาก็จะด่าให้เลย
มันดูน่ายากนะอาจารย์ทุกวันเนี้ย
ใช่เดี๋ยวนี้ดูยากค่ะ
เออเดี๋ยวนี้เขา
บางคนห้าสิบยังก็นึกว่าสามสิบอย่างเงี้ย
อยากดูต้านี่คิดว่าอายุเท่าไหร่
เออ ยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
เอ อยี่สิบสี่
เอออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมเออของจริงเท่าไหร่
ไม่ไม่บอก
เอ้าของจริงไม่บอกต้าบอกไม่บอกนะอ้าวต่อไปเมถุนนะครับเมถุนเนี่ยให้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานนะ
ค่ะ อืม
อืม
ที่ทำงานนะ
ค่ะ
แล้วเวลาซื้อให้ซื้อกับเพศหญิงนะเพศหญิงเท่านั้นนะถ้าไม่ใช่เพศหญิงนะหญิงไม่แท้ก็ไม่ได้นะต้องหญิง
ต้อง
อ๋อต้องหญิง
แท้ๆ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แท้นะคะ
อ่าหญิงแท้หญิงแท้นะต่อไปกรกฎนะกรกฎนะครับฟังให้ดี
ค่ะ
หุ้นกับเพื่อน
นี่งวดที่แล้ว
อืม
เรา
นี่ไงหุ้นกับเพื่อนถูกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แข่งกันสามคน
อืมค่ะ
นะ หุ้นกับเพื่อนซื้อออนไลน์ก็ได้นะซื้อออนไลน์ก็เนี่ยวันนั้นพี่คมสันก็แผงที่เข้ารางวัลที่หนึ่งขอเบอร์ไว้เลย
อืม อืม
และให้เขาส่งมาเรื่อยๆ
อืม
ง่ายง่ายสุด
เพิ่งเพิ่งรู้นะเนี่ยเขาทำกันอย่างนี้
อืมค่ะ
ต่อไปนี้เราเราฟังข่าวแผงไหนรางวัลที่หนึ่งเข้าเราไปขอเบอร์เขา
โอ้โห
แล้วก็พอทุกเดือนใช่ไหมก็ให้เขาส่งภาพมาให้เราแลกไลน์กันเอาไว้
ค่ะ
อืม
เออเขาทำกันอย่างนี้นะเนี่ย
นี่น้องอุ้มได้เยอะก็ซื้อจากแผงซื้อจากแผงเลย
อาจารย์ก็เพิ่งรู้เออ เออ
ไม่ต้องไปเดินหาให้เมื่อยนะเดี๋ยวนี้
เนี่ยท่านที่ฟังรายการเราก็เฮ้ยไปลองเลยแผงไหนรางวัลที่หนึ่งเข้าบ่อยๆไปขอเบอร์แลกไลน์เอาไว้ทุกงวดก็ให้เขาส่งมาให้ดูส่งมาให้ดูส่งมาให้ดูแล้วก็หยิบเอา
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะเอออันนี้หุ้นกับเพื่อนนะก็เพื่อมาดูรายการเราแล้วก็ช่วยกันสรุปเลขนะสิงห์นะครับชาวสิงห์เนี่ยนะให้ทำอย่างนี้ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ให้แฟนซื้อให้
คือแฟนซื้อให้
ให้ไปซื้อกับแฟนแบ่งกับแฟนคนละชิ้นด้วยให้แฟนเลือกมีส่วนร่วมในการเลือกนะแล้วเวลาไปซื้อให้ซื้อกับเพศชายที่อายุมากกว่าโอเคไหมนี่แฟน
อ่า ค่ะ แล้วไม่มีแฟนล่ะอาจารย์
โอ้โหอันนี้ต้องไปเช่ารายวันนะขอแฟนรายวันเออไปหาก่อนนะกันนะครับโอ้โหกันนี่แบบง่ายมากเลยให้ซื้อออนไลน์เท่านั้น
แก ค่ะ
โอ้โหอาจารย์
โหง่ายเลยค่ะ
เออ
คิดไว้แล้วไง
อาจารย์
อาจารย์โหลดแอปมาแล้ว
<laughs>
โหลดแอปมาเลยนะคือซื้อออนไลน์นะแต่ต้องเอาเลขจากรายการนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นี่แหละเลขนี้เลยเนี่ยวงล้อเสี่ยงทายแล้วก็ไปกดออนไลน์ลูกเดียวเลย
ค่ะ
อาจารย์ได้แล้วเนี่ยรีบไปซื้อเลยก่อนหมด
เออ แล้วก็ซื้อกับเพศหญิงเอาแล้วซื้อออนไลน์กับเพศหญิงทำไงเนี่ย
อ้าวลายแรกลายก็ต้องรู้ว่าผู้หญิงผู้ชายไง
อ๋อหาหาเซลล์หาเซลล์ที่เป็นเพศหญิง
รู้เดี๋ยวนี้รู้ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
เอออย่าลืมนะชาวกันทั้งหลายทำอย่างนี้ท่านมีโอกาสได้รางวัลใหญ่ต่อไปนะครับตุลตุลนะครับลูกหลานในบ้านมีลูกก็ให้ลูกมาเลือก
ให้หยิบให้อย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
อ่าเหมือนกันเอาลูกอะกำข้าวสารอะลูกตัวเล็กอะ <laughs> สองขวบ
มี มีลูกเป็นแมวทำไงดีอาจารย์
ไป
อ๋อ
<laughs> ก็เอาแมวไปตบข้าวสารแล้วดูสิว่ามีข้าวสารติดมือแมวกี่เม็ด
เอาบางคนไม่มีลูกอย่างเงี้ยอย่างหน่อยไม่มีลูกเงี้ย
ไม่มีลูกก็ไม่ต้องซื้อแล้วคราวนี้เอาไปลูกหลานก็ได้ในบ้าน
อ๋อ
เลือกให้หรือทำฉลากแค่เขาหยิบเนี่ย
อย่างนี้
อืม
ตัวเล็กๆอันนี้เขาตุน
ต้องต้องให้ไอรินมาเลือกให้ ไม่พูดถึงพูดถึง
อุ้มเขามาก่อนเอออย่างนั้นอ่ะ
อ่า
อย่างวันนั้นไงอาจารย์ให้ให้อุ้มเขาซื้อในเน็ตศูนย์
ค่ะ
อืม
สามอ่ะมาเป็นแผงเลยไม่รู้จะเอาอันไหนดี
อืม
อุ้มก็เลยบอกให้ไอรินเลือกให้ไอรินก็มาจิ้มให้
ค่ะ
อืม
ถูกเลย
อืม ค่ะ
เนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าลูกหลาน
เอออย่างนี้แหละอย่างนี้นะ อ่าให้ลูกหลานในบ้านเลือกให้นะดูเลขจากรายการเราสรุป
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถน ทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
จิกใช่ไหมคะ
พิจิกโอ้โหนี่ไงเป๊ะเลย เดินทางไกล
ค่ะ
นะ ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อือหือ
ผสมเลข
โอ้โห
จัดไปนะเลือกกับผู้หญิงซื้อกับผู้หญิง
ผู้หญิงนะคะ
อายุน้อยนะจัดไปเลยนะอ้าวธนูอ้าวคราวนี้ธนูนะจะมีเทคนิคอย่างนี้เลยนะธนูเนี่ยจะต้องเลือกเพื่อนที่สนิทน้องต้า
ค่ะ
อืม
ก็ได้พี่อุ้มก็ได้นะและเวลาซื้อให้ซื้อเป็นชุดๆนะซื้อชุดนะ
อืมรอบนี้สงสัยกะอุ้มไม่แบ่งกันคนละ
อ่าซื้อเป็นชุดนะ
ใบสองใบแล้วเนี่ย
และให้ทำอย่างนี้ให้เพื่อนที่สนิทเลือกเลขที่เขาชอบไป
อืม
อืม
แล้วเหลือที่ไม่ชอบเราเอาอันนั้นสมมุติเราจัดออกมาเนี่ยจัดสมมติจัดแปดสี่หนึ่ง แปดสี่ห้านู่นนี่จัดเป็นเขียนเป็นเลขใช่ไหมตาชอบเลขไหนให้ตาเลือกไปแล้วเหลือที่เขาไม่เอาเราไปซื้อ
แต่ต้องเป็นชุดด้วยใช่ไหมคะ
อืม
เป็นชุดนี่แหละอ่าจัดไปจัดไปนะมังกรนะมังกรนี่โอ้โหเด็ดมากเลยนะเชื่อมั่นตนเอง
อืม โอ้โห
ดูเลขรายการแล้วซื้อซื้อกับผู้หญิง
ค่ะ
เออนี่นะเอแล้วธนูซื้อกับผู้ชายผู้หญิงเนี่ยลืมซื้อกับผู้ชาย
ผู้หญิง ค่ะผู้ชาย
ธนูนะซื้อกับผู้ชายนะอ่ามังกรนี่เชื่อมั่นตัวเองนะเราไปเกาะอุ้มดีกว่า
อืม
<laughs> อุ้มก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กุมกุมนะครับให้เดินทางไปทำบุญสามสิบกิโลห้าสิบกิโลขึ้นไป
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อกับชายหญิงก็ได้
อืม
นะเช่นสมมุตินะไปจะทำบุญพระไตรปิฎกใช่ไหม
อืม
สั่งซื้อปลาสิบโลเลขท้ายเป็นเท่าไหร่เอามาผสมแล้วก็
ค่ะ
เลือกใบเสร็จก็ได้นะ
ซื้อ ซื้อปลาตลาดเขาจะมีใบเสร็จเหรอ
ไม่ไม่ไม่บางคนเขาเข้าเซเว่นไปซื้อน้ำ
<laughs> อ๋อ
อืม
ซื้อน้ำมันเป็นทำบุญยังไงเนี่ย
ไม่ใช่บางคนพี่พี่เต๋าเขา
ซื้อน้ำมาถวาย
ซื้อน้ำมา
อ๋อซื้อ
อย่างนี้
ถวาย
น้ำมาถวายอ๋อโอเคนี่ไงเราก็ต้องช่วยกันคุยให้มันละเอียด
ไงคะ
ไปไปขอบิลเงินสดที่ตลาดบุรีโดน
อ่า เออ
โดนแม่ค้าตบนะ
โดนแม่ค้าตบพอดีนะ
แม่ค้ามอง
เออ
เออนะอ้าวมีนครับ
ค่ะ
ทำบุญกับคนแก่คนเจ็บคนป่วยเอาเลขที่ใบเสร็จมานะแล้วก็ผสมกับรายการแล้วก็ซื้อกับเพศชายอ่าครบถ้วน
ค่ะ
ครบถ้วนหมดเลยนะคะ
ทุกลัคนาเรียบร้อยนะ
ค่ะ
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจด้านโหราศาสตร์ มาติดตามเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับ จะเป็นโหราศาสตร์เป็นความรู้ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับดวงดาว หรือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเอาโหราศาสตร์มาช่วยอย่างไร ติดตามกันได้ที่เพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับ เสร็จแล้วถ้าอยากจะติดตามผมผลงานของผมนะครับ ผมไปทำพิธีกรรมที่ไหนมีบทสวดมนต์อะไรทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ ในเรื่องของที่ปรึกษาธุรกิจด้วยก็ติดตามกันได้ที่เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ เสร็จแล้วข้อมูลทั้งหมดนะครับ ในเรื่องราวของผมทั้งหมดจะรวมไว้ที่เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะครับ ส่วนใครที่สนใจเรื่องธรรมะล้วนๆเลยนะ อยากจะได้บทสวดมนต์ อยากได้เสียงสวดนะครับ หรือโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆกับผมเนี่ยนะครับ จะมีช่อง YouTube นะครับ สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับ เป็นช่อง YouTube นะครับ ท่านไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้ว และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ จะมีเกี่ยวกับธรรมะนะครับ มีการสอนธรรมะปฏิบัติ มีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ ท่านก็เข้าไปกดติดตามกันไว้นะครับ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หรือใครอยากพูดคุยกับผมโดยตรงนะครับ จะมีกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับ เป็นกลุ่ม Open Chat ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ให้ท่านกดลิงก์และเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ คุยกันได้ทุกวันคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะครับ ยกเว้นเรื่องเดียวคือมาถามดวงว่าดวงเป็นยังไงอย่างนี้นะครับ จะมีให้ในไลฟ์นะ ท่านไปดูกันในไลฟ์นะครับ ไปถามกันในไลฟ์ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ